สองห้าสามห้า นะครับต้อนรับทุกทุกท่านนะครับรวมทั้งพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกๆคนด้วยเช่นกันรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผ่านทาง Facebook Live ของ GMM ยี่สิบห้า Thailand ด้วยนะครับนี่คือการแถลงข่าวเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการครับของ Club Friday The Series แปด ครับเราเดินทางกันมาจนถึงซีซั่นที่ แปด แล้วครับของเอ่อต้องเรียกว่าเป็นละครชุดก็ว่าได้นะฮะพอเรียกเป็นภาษาไทยกันแบบนี้นะฮะที่ อยู่ในกระแสเป็นที่พูดถึงเป็น Talk of the Town ที่สุดนะครับแล้วก็ based on true story อย่างแท้จริงนะครับและต้องบอกว่าเป็นปีที่สองแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับที่ Club Friday The Series นะครับได้รับรางวัลนาฏราชนะครับสำหรับล่าสุดที่ได้รับรางวัลไปก็คือ Club Friday The Series หก นะครับความรักไม่ผิดนะครับรางวัลละครชุดยอดเยี่ยมนะครับยังไงอยากจะขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้กับ Club Friday The Series กับทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจจะนำเสนอสิ่งดีๆนะครับให้กับคนดูกันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับครั้งนี้ฮะเป็น ซีซั่นที่แปดนะครับ ผ่านเรื่องราวของความรักของคนแปดคนที่เป็นเรื่องจริงที่โทรเข้ามาในรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ คอนเซ็ปต์ของมันในครั้งนี้นะฮะเริ่มต้นขึ้นจากอะไรทำไมถึงเป็นรักแท้มีหรือไม่มีจริงไม่รอช้าแล้วครับเรียนเชิญเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับของช่อง GMM ยี่สิบห้าครับและผู้อำนวยการสร้างของ Club Friday The Series นะครับพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาครับ รวมถึงผู้อำนวยการผลิตละครช่อง GMM ยี่สิบห้า นะครับคุณเอสวรฤทธิ์ไวชิรนัยนะครับ ให้พี่ชอตกับคุณเอสเล่าให้ฟังสักนิดนึงฮะแต่ละซีรีส์แต่ละซีซั่นเนี่ยมันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันจะมีคอนเซ็ปต์ของมันอยู่นะครับที่เพิ่งจบไปคือ เหตุเกิดจากความรัก <laughs> ข้อมูลมันเยอะ <laughs> ข้อมูลมันเยอะเหตุเกิดจากความรักนะครับจนมาเป็นครั้งนี้ความรักมีหรือไม่มีจริงมันมีวิธีคิดหรือมันมาอย่างไง
มันเยอะมากจริงๆ ค่ะ รักแท้มีหรือไม่มีจริง
ครับผม
ค่ะ ก็ง่ายๆแหละค่ะเชื่อว่าทุกคนต้องอยากมีรักแท้ด้วยกันทั้งนั้นนะเกิดมาในชีวิตเราก็อยากมีความรักแล้วก็อยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่แท้จริง คุณก๊อฟพันวรินทร์พยักหน้าตลอดเวลาเพิ่งเพิ่งอกหักมาสดๆร้อนๆ
นี่คุณก๊อฟเหรอฮะเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองกลับไปเป็นแมนอีกครั้งหนึ่งก็นอกเรื่องค่ะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะมีความรักที่แท้ด้วยกันทั้งนั้นนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่แหละบางคนก็โชคดีได้เจอบางคนก็จนป่านนี้ก็ยังหาไม่เจอเลย
<laughs> เปลี่ยนลุคกันแรงมาก ครับ
เราก็เลยคิดว่าคอนเซปต์นี้มันน่าจะเป็นคอนเซปต์ที่โดนใจทุกคน
อืม
ประกอบกับเรื่องราวทั้งแปดเรื่องค่ะที่เราเลือกมาต้องบอกว่าจากรายการ Club Friday มาสิบปีแล้วนะคะก็จะมีแบบเรื่องราวเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น เอ่อเวลาคัดเลือกแต่ละครั้งก็จะเลือกแล้วก็มารวมกันเป็นคอนเซปต์ในแต่ละครั้งที่เมื่อกี้ที่คุณอ่านว่า
ครับ
แต่ละซีซั่นก็จะมีแกนหลักของซีซั่นแล้วก็เลือกมากี่เรื่องก็แล้วแต่
อืม
ค่ะ
ครับครั้งนี้แปดเรื่องเลย นะครับเป็นไงบ้างกับการคัดเลือกแต่ละเรื่องรวมถึงกว่าจะเห็นเป็นเรื่องขึ้นมาปุ๊บเราเห็นตัวนักแสดงเราอยู่ในหัวยังไงเลยไหมครับคุณเอส
คือยิ่งตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่แล้วซีซั่นที่เจ็ดเราเปิดตัวเจ็ดนางเอกที่ไม่เคยร่วมงานกับ Club Friday The Series มาก่อนครับกลับมาครั้งนี้ในซีซั่นที่แปดเราเริ่มคิดถึงแล้วครับ
ครับ
เริ่มคิดถึงนักแสดงที่เราเคยร่วมงานกัน
อืม
แต่ก็ยังมีนักแสดงที่ยังไม่เคยร่วมงานมาร่วมงานเพิ่มด้วยครับ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของความเหมาะสมแน่นอน คือทุกๆครั้งเนี่ยหลายๆคนมันจะบอกว่าเฮ้ย Club Friday The Series มักจะมี casting ที่พอดูออกมาแล้วมันใช่
แคสติ้งมหัศจรรย์
casting ค่อนข้างมหัศจรรย์
อ่า
เคยกำเนิดคู่จิ้นมาก็แล้ว คู่จิ้นที่ประหลาดอย่างเบนชลาทิศกับเต่าสมชายก็เคยผ่านมาแล้ว
ครับ
หรือก้อยกับลีเดียก็เคยมาแล้ว
ครับ
ก็จะมีความลงตัวในหลาย ๆ ครั้งครับ บางครั้งต้องบอกว่ามันไม่แค่เราที่เลือก
อืม
แต่มันมีบางอย่างที่เลือกมาให้เราเหมือนกัน
ครับหรือแม้แต่บางครั้งก็มีเยอะมากที่นักแสดงอยากมาเล่นครับผมนะฮะอยากมาอยู่ในซีรีส์นี้
คือทุกวันนี้เดินไปไหนมาไหนก็จะมีน้องๆนักแสดงอะค่ะรวมทั้งแบบบรรดาทีมงานผู้กำกับต่างๆนานาก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากทำงานร่วมกับ Club Friday สักครั้งหนึ่งซึ่งเราก็จะแบบดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆก็ก็คงต้องแล้วแต่โอกาสเนาะ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเรามาพบกับแปดนักแสดงนำนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนในการเล่าแปดเรื่องราวหลักนะครับของ Club Friday Series ใช่เจ้าของเรื่องที่โทรเข้ามานะครับแต่ว่าเจ้าของตัวจริงไม่ได้มานะครับเป็นนักแสดงที่
เจ้าของเรื่อง นำแสดงเป็นเจ้าของเรื่อง
ใช่แล้วนะครับอาจจะมีใครกันบ้างนะครับขอเสียงปรบมือกันเลยดีกว่าต้อนรับนะครับนักแสดงทั้งแปดท่านที่รับบทนำกันก่อนเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณโดนัทมนัสนันท์นะครับคุณกิฟซี่วนิดาคุณโฟกัสจิรกุลครับคุณแนทอนิพรนะครับคุณโทนี่รากแก่นนะครับคุณตู่ภพธรนะฮะคุณก้อยรัชวินและคุณวุ้นเส้นวิริฒิพาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มากันเนืองแน่นนี่แค่
เชิญค่ะ
นี่แค่เอามาแค่เรื่องละคนเท่านั้นนะครับยังแน่นเวทีขนาดนี้เรานั่งกันเลยดีกว่านะครับครับผมให้อุ้ยทำไมของผมนั่งแล้วมันลงไปเร็วเนี่ยเอาใหม่นะโทษทีไปโอเคครับผมให้คุณเอสได้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งฮะว่าแต่ละคนนี้มาจากเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ครับ โอ้โห
ยากไปไหมให้แต่ละคนก็ได้หรือพี่ชอตดีครับผม
ค่ะพี่พี่อ่านขึ้นชื่อมาให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
อ่ะ ใช่
โอเค
ต่อให้
มา
ได้
ชื่อชื่อเรื่องมันนะ
ครับผม อ่ะเราเรียงกันไปก่อนเลยดีกว่า
ขอโทษค่ะทำทำงานเยอะสมองไม่ค่อยดี
มาที่โดนัทก่อนนะครับกำลัง
ครับ
ค่ะ
ทักทายกับพี่น้องประชาชนอยู่นิดนึง
ใช่ค่ะกำลังแวะแซวพุ่มกับพี่ก๊อฟอยู่ค่ะ
ครับผมของของโดนัทนี่ on air ไปแล้วหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งตอน
episode ใช่หนึ่งตอน
อี พี ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเรารับบทเป็นอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ชื่อรักแท้หรือแค่เอาชนะ
ก็
อืม
ค่ะก็ในเรื่องโดนัทจะรับบทเป็นคุณเจนนะคะเป็นเจ้าของเรื่องที่แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งโดยที่เราไม่เคยรู้เลยว่า เขามีใครอยู่บ้างมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ตอนแต่งงานอ่ะเราก็ว่ามันแปลกๆนิดนึงเพราะเขาแบบต้องเลิกกับภรรยาเพื่อมาแต่งงานกับเราแต่แต่งได้ไม่กี่วันเขาก็
อืม
มีเมียน้อยโผล่มาแล้วเมียน้อยก็ด่าเราว่าเราเป็นเมียน้อยเราก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนยังไง
อืม อืมแล้วตกลงแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพราะจริงๆมันมันเริ่มต้นไปแล้วใช่ไหมพี่ชอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเรื่องนี้ค่ะเราพูดถึงคำว่ารักแท้หรือแค่เอาชนะหมายความว่าเวลาความรักมันมีคนมากกว่าสองคนเนี่ย
ครับผม ครับ
มันเริ่มต่างคนต่างคิดว่าจะเอาชนะกันจนบางทีไม่รู้ว่ารักหรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะ
คือแค่ฉันจะเอาชนะกันละล่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันชุลมุนว่ามันมีตั้งแต่สามีแล้วก็มีทั้งภรรยาเก่าของสามีแล้วก็มีทั้งกิ๊กของสามีแล้วกิ๊กของสามีก็ยังมีสามีอีก
ครับผม
แล้วก็มีภรรยาปัจจุบันอีกค่ะมันก็จะค่อนข้างวุ่นนิดนึง
ค่ะ แล้วทุกคนก็เลยมารวมตัวกันเอาชนะกันอยู่ตรงนี้
ครับผมครับอ่ะเดี๋ยวเราได้คุยกันไปทีละเรื่องแต่ตอนนี้ให้แต่ละคนจากแต่ละเรื่องได้พูดถึงเรื่องของตัวเองสักนิดหนึ่งนะฮะมาที่กิฟซี่แล้วกันครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
หรือรักแท้
รักแท้หรือแค่รักสนุกค่ะ
เนาะ
อืม ครับรักแท้หรือแค่รักสนุกนะฮะก็กิฟซี่เป็นคนที่แสดงเป็นคนที่โทรเข้ามาเองเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็
นะ
เรื่องราวมันก็เป็นอารมณ์แบบ คือ กิฟเล่นกับเป้ใช่ไหมคะเป้อารักษ์เนี่ยก็คือสองคนเนี้ยมีแฟนแล้วทั้งคู่ แล้วก็ เหมือนกับเคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่มหาลัยกันแล้วก็โอเคแยกย้ายไม่เคยเจออีกแล้วกลับมาเจอแล้วแต่ต่างคนต่างมีแฟนแล้ว แล้วก็กลับมาแบบ
อืม
เริ่มต้นความสัมพันธ์
มี
กลับมา
กันใหม่
ตามชื่อเรื่องเลย
<laughs> กลับมารัก
ด้วย
รักสนุกกัน
สนุก กลับมารักสนุกกันค่ะ
อ่า
กลับมาสนุกกัน
แล้วก็ใช่แต่ต่างคนต่างมีแฟนแล้วนะแล้วแฟนก็ไม่รู้แล้วคือแบบคือหัวกันอะหัวกันดีมากเลยอะจริงๆ
โอเค
เขาเขาเริ่มต้นความรักจากคำว่าเอ้ยรักสนุกไม่ผูกพัน
อื
เราลองมารักสนุกไม่ผูกพันกันดูเพราะฉะนั้นใครที่เคยเจอความรักแบบนี้เดี๋ยวจะเจอกับคู่นี้
ม ครับผมโฟกัสเหรอครับ
อ่าของหนูชื่อตอนรักแท้หรือแค่รักเก่าค่ะ ค่ะในเรื่องก็จะเป็นทำนองแบบว่ายังไงคะพี่ชอต
ทางนี้ดีกว่า
ก็คือก็คือ เราเรามักจะมีปัญหากับเรื่องของคำว่าแฟนเก่า อยู่เสมอค่ะเพราะฉะนั้นโฟกัสจะเป็นคนที่ มีแฟนคนปัจจุบันแล้วก็มีเรื่องของแฟนเก่าเข้ามาเกี่ยวพันแล้วก็เป็นแฟนเก่าที่ไม่ยอมเลิกลา
ครับผม
ก็จะมีการทำการต่างๆนานาเพื่อจะได้กลับมาเป็นแฟนปัจจุบันให้ได้
อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะจริงๆแล้ว
สุดท้ายก็จะมีปัญหามากมาย
อ่านว่าไอ้ตรงเรื่องย่อเดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็ได้เดี๋ยวเราจะมากันทีละเรื่องแต่ว่าให้แต่ละคนบอกว่าทักทาย
ได้ จ้ะ
พี่น้องสื่อมวลชนรวมถึงแฟนๆที่ดูกันอยู่นะครับแล้วจากเรื่องอะไรของแต่ละคนดีกว่าน้องแนทครับ
ค่ะของแนทเป็นเรื่องของรักแท้หรือแค่ผูกพันค่ะ
อืมครับ
น่าจะเป็นคนที่ยังไม่เคยร่วมงานกับ Club Friday The Series เลย
ครับผม
นะคะหลังจากไปตุ๊กๆมาแล้วก็
<laughs>
เพิ่งมาเริ่มการแสดงกันครั้งนี้ครั้งแรก
ก็ถือว่าเป็นการแสดงอย่างเต็มตัวเรื่องแรก
ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะแฟนคลับรอดูแน่นอนนะฮะอ่ะมาต่อกันที่โทนี่บ้างครับครับผม
อ่าของผมนะครับเป็นเรื่องรักแท้
หมวกแกมีอะไรด้วยอ่ะ
มีเนี่ยครับ
เออ ค่ะ
รักรักแท้อะไรนะครับ <laughs> ลืมเลยตื่นเต้น รักแท้หรือแค่สับสนใช่ฮะรักแท้หรือแค่สับสน
อ่าอ่ารักแท้หรือแค่สับสน
ค่ะ
ครับผม
ผู้ชายแท้ๆสองคน
ใช่เป็นเป็นเรื่องราวของผู้ชายแท้ๆสองคนใช่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนรักกันมาก
เป็นไปได้จริงหรือเปล่า ค่ะ ไม่ได้เป็นเกย์นะคะไม่ได้เป็นเกย์
ผู้ชายแท้ๆเลยเป็นเพื่อนกัน
ครับ ใช่ครับเป็นเพื่อนกันแต่ว่าวันหนึ่งมีเหตุการณ์
จะรักกันได้ไหม
ใช่ <laughs> มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาอาจจะหลงรักกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมครับตู่ล่ะครับ
ครับตอนของผมชื่อว่ารักแท้หรือแค่สงสารครับ
ครับ
ก็รับบทเป็นดีเจตาบอดก็คือพิการทางสายตา
ครับ
แล้วก็ตกหลุมรักกับผู้หญิงที่โทรเข้ามาแล้วก็เป็นเป็นผู้ฟังของคลื่นเขาเนี่ยครับแล้วก็ตกหลุมรักกับเสียงเขา แต่อุปสรรคของเรื่องก็คือว่า ด้วยความที่เราพิการทางสายตาเราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจว่าเราไปเจอเขาแล้วเขาจะรักเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับรักแท้หรือแค่สงสาร
ถูก ถูกไหมครับ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ก็
ก้อยล่ะครับก้อย
ค่ะของก้อยเล่นเรื่องรักแท้หรือแค่ไม่พอ ค่ะก็เป็นเรื่องของผู้หญิงที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็แฟนมีอายุค่อนข้างมีอายุเรารู้สึกว่าไม่พอก็อยากลองไปกินเด็กดูบ้างอะไรแบบนี้ใช่ค่ะใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ
ครับแล้วมาที่วุ้นครับวุ้น
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็สำหรับเรื่องของมันก็คือรักแท้หรือแค่ความหวังนะคะ ก็เป็นเรื่องของผู้หญิง สวยๆคนหนึ่งค่ะ ที่รักกับผู้หญิงสวยๆอีกคนหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าตอนที่ติดต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเล่นกับเพื่อนเราด้วยที่เป็นแบบเพื่อนสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าใครแต่ตอนแรกก็สับสนอยู่ว่าอ้าวแล้วตกลงใครใครจะแมนกว่ากันคะ
ครับ <laughs>
character ดูเป็นแบบผู้หญิงมากทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่า
ก็โยนโยนหัวโยนก้อยเอา
อ่าเดี๋ยวโยนหัวโยนก้อยก็ได้ได้หมดค่ะนี้ตอนนี้ได้หมด
ครับความตายไงเป็นใช่ไหมฮะอะไรแบบนี้
อะไรนะคะ
<laughs> บอกความตายไงเป็นค่ะเราเล่นเราเล่นนะครับอ่ะนี่คือตัวแทนของ นักแสดงนำนะฮะที่แสดงเป็นคนที่โทรเข้ามานะครับเจ้าของเรื่องนะครับของ Club Friday ของเราที่ถูกเลือกมาในครั้งนี้นะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนักแสดงนำของเราทั้งแปดคนก่อนนะฮะเราจะมาคุยกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องกันเลยนะครับ ครับผมแล้วก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับพักก่อนได้